การเกิดมาในแต่ละภพ แต่ละชาติ ของมนุษย์ทุกๆคน มีจุดประสงค์อันสูงสุด ก็คือ แสวงหาที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริง ที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเป็นอมตะ เป็นสุขได้ด้วยตัวเอง เป็นตัวตนที่แท้จริง สิ่งที่เราปรารถนานี้นะ ประชุมรวมอยู่ในธรรมกายทั้งหมด ธรรมกายคือแก่นของชีวิต เป็นชีวิตจริงในระดับลึก ของทุกๆคน ที่สามารถเข้าถึงให้ได้ หากเรามีความเพียร หมั่นทำใจหยุด ใจนิ่ง หยุดนิ่งอย่างสมบูรณ์ได้เมื่อไหร่ ก็เข้าถึงได้เมื่อนั้น เป็นอากาลิโก ไม่จำกัดด้วยกาลเวลา ถ้าเราเข้าถึงธรรมกายแล้ว ชีวิตเรา ก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลง ไปสู่ความบริสุทธิ์ บริบูรณ์มากยิ่งขึ้น มีความสุขเพิ่มพูนขึ้น ทุกๆวันทุกๆคืน มีวาระแห่งภาษิต ที่ปรากฏอยู่ ในติปุปปิยะเถราประทาน ความว่า เราเห็นไม้แคฝอย อันเขียวสด อันเป็นไม้โพของพระผู้มีพระภาคเจ้า พระนามว่าวิปัสสี จึงบูชาด้วยดอกไม้สามดอก เวลานั้น เรากราบไหว้ไม้แคฝอย เหมือนถวายบังคมพระพุทธเจ้า พระนามว่าวิปัสสี ผู้เป็นนายกของโลก ผู้บริสุทธิ์ ทั้งภายในและภายนอก ผู้พ้นวิเศษดีแล้ว ไม่มีอาสวะ เฉพาะพระพักตร์ แล้วก็ได้ทำกาละณที่นั้นเอง ตลอดเก้าสิบเอ็ดกัป เราได้บูชาไม้โพใด ด้วยกรรมนั้น เราไม่ได้รู้จักทุกขติเลย การทำความดี ที่เกี่ยวเนื่องกับพระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นสิ่งที่สูงค่าอย่างยิ่ง เพราะพระพุทธองค์น่ะเป็นต้นแหล่งแห่งบุญ ที่คอยผู้มีบุญ มีปัญญา มาตักตวงเอาไป ให้ได้เต็มที่ มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะใครก็ตาม ไม่มองข้ามการกระทำเป็นพุทธบูชา ผู้นั้น ก็ย่อมจะได้รับผล แห่งบุญที่ไม่มีประมาณ ดังเช่นพระอรหันต์องค์หนึ่ง ที่ท่านได้เปล่งถ้อยคำ ออกมาด้วยความโสมนัส ถึงผลแห่งบุญ ที่เกิดขึ้นจากการกระทำพุทธบูชา โดยผ่านต้นโพธิบัลลังก์ เป็นสิ่งที่ยืนยันได้อย่างชัดเจนว่า หากเรามีพระพุทธเจ้าอยู่ในใจแล้ว จะสร้างบุญอันใดก็ตาม ก็จะได้อานิสงส์ใหญ่ ติดตัวไปอย่าง เกินควรเกินคาด แล้วจะก่อให้เกิดแต่สิ่งที่ดีๆในชีวิต ซึ่งพระอรหันต์องค์นี้เนี่ย ท่านมีนามว่า ติ ปุพพิยเถระ ท่านมีโอกาสทำบุญทุกภพ ทุกชาติ ได้บำเพ็ญบุญกุศลไว้ในพระพุทธเจ้า องค์ก่อนๆมาหลายพระองค์ ท่านมีจิตใจ มุ่งตรงต่อหนทางพระนิพพาน มาโดยตลอด จนมาถึงสมัยของพระผู้มีพระภาคเจ้า พระนามว่า วิปัสสี เสด็จอุบัติขึ้นในโลก พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นี้ ลูกๆก็คงจะได้ยินพระนามท่านอยู่บ่อยครั้ง ท่านได้ประสูติในสมัยที่มนุษย์ มีอายุยืนถึง แปดหมื่น ปี พระองค์ได้บังเกิดในตระกูลกษัตริย์ มีพระชนกพระนามว่า พันธุมา พระชนนีพระนามว่า พันธุมดี ตอนที่เป็นฆราวาส ท่านมีพระมเหสี พระนามว่า สุทัศนา ได้พระราชโอรส พระนามว่า สมวัตขันธ์ ทรงอยู่ครองฆราวาสวิสัย ถึง แปดหมื่น ปีทีเดียว มีอยู่วันหนึ่ง ในขณะที่เสด็จประพาส พักผ่อนอริยบท ได้ทอดพระเนตรเห็นเทวทูตทั้งสี่ คือ คนแก่ คนเจ็บ และคนตาย และก็สมณะ ทรงได้คิด และเกิดความเบื่อหน่าย ในการอยู่ครองเรือน ปรารถนาหนทางอมตะ ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยบรมสุข จึงสละราชสมบัติออกผนวด ด้วยพาหนะคือราชรถ พระองค์ทรงบำเพ็ญเพียรอยู่แปดเดือน ก็ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ภายใต้ต้นแคฝอย หลังจากตรัสรู้ พระพุทธองค์ก็ทรงเสด็จ ไปประกาศพระสัทธรรม จนกระทั่งได้พระอัครสาวก มีนามว่า พระขันธเถระ และพระติสนามเถระ มีพระอโศกเถระเป็นพุทธอุปถาก พระจันทาเถรี และพระจันทมิตาเถรี เป็นคู่อัครสาวิกา มีปุณพสุมิตะ และนาคอุบาสก เป็นคู่อุปถาก และสิริมาอุบาสิกา และอุตราอุบาสิกา เป็นคู่อัครอุปถายิกา พระองค์ทรงประกาศพระสัทธรรม ไปทั่วชมพูทวีป พระติปุพพิยเถระ ในสมัยนั้น ท่านเกิดเป็นนายพรานเนื้อ วันวันหนึ่งก็ออกไปทำมาหาเลี้ยงชีพ ด้วยการล่าสัตว์ สร้างแต่บาปอกุศลอยู่ทุกๆวัน เนื่องจากเป็นอาชีพ ที่สืบต่อเนื่องกันมา หลายชั่วอายุคน ไม่สามารถที่จะลดละ เลิกไปได้ ในทันทีทันใด และในขณะนั้น ข่าวการบังเกิดขึ้น ของพระวิปัสสี สัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ได้แพร่ขจรกระจาย ไปทั่วทุกหมู่บ้าน แม้แต่บ้านของพรานป่านี้นะ ก็ยังได้รับข่าวอันเป็นมงคลนี้เหมือนกัน แต่ถึงกระนั้นก็ตาม พรานไพร ผู้มีมือเปื้อนเลือด แต่ใจยังไม่ถึงกับเป็นมิจฉาทิฏฐิ ด้วยอำนาจบุญเก่า ที่เคยสั่งสมเอาไว้ คอยตักเตือนอยู่ตลอดเวลา พอได้ยินข่าวการบังเกิดขึ้น ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็คิดว่า เป็นบุญญาลาภของเราหนอ ที่ได้ยินข่าวอันเป็นมงคลนี้ สักวันหนึ่ง เราคงจะมีโอกาส สร้างบุญกับพระองค์ท่าน คิดอยู่อย่างนี้นำมายาวนาน ก็ยังไม่มีโอกาส ที่จะได้พบกับพระพุทธองค์ ทำให้ต้องหาเลี้ยงชีพ ด้วยชีวิตพรานป่าต่อไป ครั้งหนึ่ง ท่านได้เที่ยวไปยังป่าใหญ่เพื่อล่าสัตว์ ได้เข้าไปถึงป่า ที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงประทับนั่ง บำเพ็ญเพียร และก็ได้ตรัสรู้ธรรมในป่านั้น ท่านได้เดินซอกซอนไปตามสุมทุมพุ่มไม้ สอดสายสายตาหาสัตว์ จนมาพบต้นไม้ที่พระพุทธองค์ ประทับนั่งตรัสรู้ ตั้งตระหง่านงดงามกว่าแมกไม้ ในละแวกใกล้เคียง นายพรานก็ฉุกใจคิดว่า มีข่าว เล่าลือว่า พระพุทธเจ้า ทรงนั่งตรัสรู้ ใต้ต้นแคฝอย ในป่าบริเวณนี้ ต้นไม้นี้คือต้นไม้แคฝอย มีใบอ่อนพร้อมพรั่ง มีสีเขียวสด มีรัศมีเขียว น่ารื่นลมใจ งดงามกว่าหมู่ไม้ในละแวกนี้ เหมือนพระจันทร์ที่งดงามกว่าหมู่ดารา สรอยต้นไม้นี้น่ะ จักเป็นต้นไม้ที่พระองค์ ประทับนั่งตรัสรู้เป็นแน่ พอคิดได้อย่างนี้ ก็ดีใจเป็นล้นพ้น คิดว่า แม้เราจะไม่ได้เข้าเฝ้าเฉพาะพระพักตร์ พระพุทธองค์ แต่เราก็ยังได้เห็นสิ่งที่เกี่ยวเนื่องกับพระองค์ท่าน อย่ากระนั้นเลย เราควรที่จะบูชาต้นโพนี้ ดังเข้าเฝ้า ต่อหน้าพระผู้มีพระภาคเจ้า จึงหาดอกไม้ ที่อยู่ในบริเวณนั้น มาได้เพียงสามดอก ก็นำมาบูชาต้นไม้ตรัสรู้ แล้วก็ปัดกวาดบริเวณนั้นให้สะอาด ไหว้พระพุทธเจ้า โดยผ่านต้นแคฝอยมหาโพธิ์ ดุจไหว้พระองค์ เฉพาะพระพักตร์ พระผู้มีพระภาคเจ้าทีเดียว ด้วยบุญกรรมนั้น ท่านจุติจากอัตภาพนั้นแล้ว ก็ไปบังเกิดในเทวโลก เสวยทิพยสมบัติ ครั้งแล้วครั้งเล่าในเทวโลก จุติจากเทวโลก ก็มาเกิดในมนุษยโลก เสวยจักรพรรดิสมบัติ ในเมืองมนุษย์ อีกหลายครั้ง จนมาถึงสมัยพุทธกาลนี้ บุญในตัวก็เต็มเปี่ยม ได้มาบังเกิด ในเรือนมีตระกูล พอเจริญวัย ก็มีโอกาสฟังพระธรรมเทศนา ของพระบรมศาสดา ทำให้เกิดมหาปิติ และความเลื่อมใส จึงสละเรือนออกบวช บำเพ็ญเพียรไม่นานนัก ก็สามารถ บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ได้ ภายหลังจากการบรรลุธรรม ท่าน ก็ได้ย้อนอดีต ระลึกชาติ ไปดูบุพกรรมของท่าน ก็ได้เห็นภาพ การสร้างบารมี และทราบถึงผลแห่งบุญ ที่เกี่ยวเนื่องกับพระพุทธองค์ว่า น่าอัศจรรย์เหลือเกิน เพียงแค่ได้เห็นไม้แคฝอย อันเขียวสด อันเป็นไม้โพพฤกษ์ ของพระผู้มีพระภาคเจ้า พระนามว่า วิปัสสี แล้วก็ได้บูชาด้วยดอกไม้เพียงแค่สามดอก จากนั้น เราก็ได้ถวายบังคม พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระนามว่าวิปัสสี พระหนึ่งอยู่เฉพาะพระพักตร์ของพระพุทธองค์ แล้วก็ได้ทำกาละณที่นั้นเอง ด้วยบุญนั้น ตลอดระยะเวลาเก้าสิบเอ็ดกัป ท่านนั้นไม่เคยรู้จักทุกขติเลย นี้ก็เป็นผลแห่งการบูชาไม้โพพฤกษ์ และในกัปที่สามสิบ แต่กัปนี้เนี่ย ก็ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ สิบสามครั้ง ทรงพระนามว่า สมันตปาสาธิกะ ทรงมีพละมาก มาในภพชาติสุดท้ายนี้นะ ก็เป็นผู้สมบูรณ์ไปด้วยวิชา และจรณะ เป็นผู้ถึงที่สุดแห่งทุกข์ นี้ก็เป็นผลแห่งบุญที่ได้ทำเอาไว้อย่างดีแล้ว ด้วยใจที่เลื่อมใส ในพระผู้มีพระภาคเจ้า เห็นไหมจ๊ะ ว่าแม้แต่การสร้างบุญ ที่เกี่ยวเนื่อง กับสิ่งที่แทนตัวของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ยังเป็นทางมาแห่งมหากุศล ที่เป็นบุญใหญ่ ให้ผลอย่างมหาศาล เกินควร เกินคาดถึงเพียงนี้ ส่งผลให้เข้าถึงทิพยสมบัติ ที่ละเอียดประณีต ล่วงสมบัติทั้งหลาย เมื่อกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ ก็ยังได้เข้าถึงจักรพรรดิสมบัติ ที่ยิ่งใหญ่โอฬาร และท้ายที่สุด ยังทำให้ท่านได้นิพพานสมบัติ ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ ผู้เที่ยงแท้ถาวร เพียงเรามีใจระลึกถึงพระพุทธองค์ แล้วก็ทำความดีเรื่อยไป ย่อมเป็นหนทางแห่งความสุข และความสำเร็จในชีวิต ตลอดกาลนาน ฉะนั้น ลูกทุกคน อย่าดูเบาในสิ่งนี้กันนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงาน และสิ่งที่พึงปรารถนา ให้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนา มีมหาสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง สมบัติอัศจรรย์ทันใช้ สร้างบารมีในชาตินี้บังเกิดขึ้น ให้เป็นยอดนักสร้างบารมี ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึง พระธรรมกาย ได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหา ธรรมกาย เจดีย์ ย์